สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เหมียวลักขณาสุบุทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องมา
มันคล้องถ่ายอยู่
ฮะ
มันเหงาต้องมองขึ้น
คลองน้ำสาง มาอัปเดตต้นสโหนให้ดูว่าโตแค่ไหนแล้ว ต้นสโหนใช่ต้นสโหนเขาเห็นต้น
บ่ค่อยได้มาดอกพี่น้องโอ้ย
เนี่ย
พองมันแรงเนี่ย
ก็มาเปิดทับพี่น้ำเนี่ย ก็มาเปิดพร้อมกันเบิดรถ
มันแรงมันแห้งแห้งมันเปิดพร้อมกันบ่ทั่วปานนี้
แต่ว่าฟังทั้งผลทั้งขอบขอบมันมีต้นไม้บ่นะคือบ่มี มันบ่ถูกน้ำ
พี่น้องแดดมันเผามันไหมมันเลยบัง
ต้นใหญ่แล้วเนาะถือว่าใหญ่แล้วล่ะ
โอ้ใหญ่เติบ อยู่หลุมลึกต้นใดหลุมลึกลึกก็จังได้นี่ นี่ สิมาย้ายอันนี้พร้อมพี่น้องต้นใดมันหนาสิย้ายไปปลูกหม่องใดมัน หม่องใดมันบ่เกิด นะครับ เพราะหญ้าเกิดหลาย แต่ว่าหญ้านี่บ่เป็นปัญหาดอกเพราะ ได้ จงให้มันงามๆนี่สิเสียไปให้งัวมันเถอะนี่ นี่ มื้อนี้มันใหญ่จักหน่อยสิเสียไปให้งัว บ่ได้เสียประโยชน์ถิ่มจักเม็ดเด้อนี่เด้ออย่าว่ามันหกเด้อ เพราะว่ามันบ่ทันได้พอเสีย
อืม
<laughs> เอาเดี๋ยวสิลก พี่น้องได้เบิ่ง เปิดจนเปิดสปริงเกอร์อยู่โอ้แดดว่ามันห้าสิบองศาโลด
แดดแห้งค่ะพี่น้อง ก็เลยเปิดที่เราฟังก่อนฟังน้ำกับว่าแห้งปานใดก็เลยเปิดฟังนั่นก่อน แล้วก็ไล่มาทีละแถวนะคะ แล้วก็จะย้าย โลกแล้วตีบ่เนี่ยมากลบ่
เอาก็ลองเสิร์ฟเสิร์ฟเบิ่งก่อนคันมันลกได้ก็สิลก
นี่แหละพี่น้องสปริงเกอร์
ไปหาเบิ่งต้นทางซุมมันเปียกๆซะก่อน ต้นนี้เพียงนี่
โอ้เครื่องแข็งแล้วอันวะ
เครื่องแข็ง
อันนี้ดังอยู่ขอบขวาพี่ดอกขานยาง
ย่างไปอันบ่ได้ดอกมันอันตรายบ่ได้ย่างดอก
นี่ตกคลอง คลองผัก ย้อนมาติปะเนี่ย ย้อนมาใส่ย้อนมาใส่สู้มันหลุมที่มันมาเกิดพี่น้อง นี่นะคะ ให้ดู
เอาก็จะฝนตกเลยวะ
ให้ดูพัฒนาการ
ดีให้อยู่รอนี่เย็นดีให้
ฮะ
เย็นดีให้ถ้าพ่อเด็กหน่อยมากเล่น
<laughs> ให้ดูพัฒนาการของต้นสโหนแล้วพี่น้องสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากสิลอง ปลูกผัก แถวที่สองเปิดแล้วพี่น้อง แถวที่สองเปิดแล้วต่อไปก็จะมีเห็ดคายด้วยนะยุลานโอ้ย คาดหวังไปไกลมากเลยนะคะ ดินก็ที่ดำขึ้นดำขึ้นละหลังจากโดนน้ำ <coughs> กำลังเปลี่ยนสี เขาก็สิใส่สายยางหดซอยน้ำแน่พี่น้องเพราะว่าทางขอบทางพูนมันมันบ่มี บ่มีอั่นน้ำน้ำบ่ถึง มันก็หดซอยน้ำแน่ สปริงเกอร์น้ำแน่
โอ้ต้นนี้ไหม
พี่น้อง
ยังมาเข้าแล้วต้นนี้ ต้นนี้มันมีหอมเสือก ต้นไหนอยู่ใต้หอมเนี่ยมันต้นบักไงเลยพอแดดมันแห้งโคตรนะ
แดดมันร้อนเกินไป บ่ว่าแต่ผักแล้วพี่น้องแต่คนก็สิตายอยู่ร้อนมากค่ะโอ้ยอยู่ร้านนี่แบบ <coughs> ร้อนมาก สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวก็เปิดทุกวันนะคะก๋วยเตี๋ยวหมีภู
มื้อนี้ก็สิมีเวลามาเฮ็ด
เพราะพ่อยัง
ขายเบิดแต่บ่ายโมง
ขายเบิดตะบายโมงพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมีเวลามาสวนฉันได้เด้อเนี่ย
ซุมื้อนี่บ่ค่อยน่ะมีแต่พ่อ
เปิดโลดเปิดพร้อมกันโลด มันค่อยๆมันยังมาเสียเวลาโดน โอ้มาแล้ว เห็นปะมันก็มาต่างเก่าเด้ล่ะ เห็นปะต่างเก่าปะ เด้
ปิดตัวนั้น
สิปิดฟังให้นั่น มันท่านเปียกไปล่ะ อ่ะเขาปิดเขาปิดขอบฟังข้างนั้นแล้วพี่น้องเขามาเปิดฟังข้างนี้มาเนี่ยนี่นะคะ ดินก็จะเริ่มชุ่มชื้น ชุ่มชื้นสิลูก เจอฝนแล้วก็ต้องชุ่มชื้น แต่ว่าเมื่อวานก่อนฝนตก
มันก็แห้งครับคุณเนาะ
โอ้ยแห้งจนว่าดินเป็น จนแดงพุ่นละ นี่นะคะพี่น้อง
มากันนี่เกิดตุหลุมบ่วะ
เขียวๆนี่คือหญ้าได้อพี่น้องได้อคิดว่าต้นสโนได้นี่เด้อ <laughs> เกิดก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ
มันลวกบ่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นต้นสโนบ่ ผู้ใดสนใจนะคะ สอบถามนุ่นมาก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากจะปลูกเห็ดปลูกอะไร แต่นี่ยังท่านในลงเห็ดนะพี่น้องเขาเพาะต้นอันนี้กัน บางคนอาจจะย่นเวลาเขาไปอีกโดยการซื้อที่มันต้นใหญ่ๆแล้ว เสือต้นที่มันประมาณเพียงแข้ง เพียงแข้งเพียงซ้ำศอกซ้ำหยังต้น
ซ้ำนี่ล่ะเดือนหนึงอะแหละก็เจ้าขายต้นเดือนหนึง
ต้นต้นซ้ำนี่ป่ะ ซื้อมาปลูกเลยแหม่แบบลงดินเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่มีทุนเยอะอย่างนุ่นนุ่นก็ไม่มีทุนเยอะนุ่นก็เอาเมล็ดมาปลูกนะคะใช้เวลาโดนแน่แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นการย่นเวลาย่นระยะเวลาเขามาพี่น้อง
ยังก็พอ
อันนี้ก็หดซอย หดน้ำซอยเพราะว่าน้ำน้ำไปไม่ถึง เขาก็ใส่สายยางหดซอยไปน้ำพี่น้องเนี่ย เห็นไหม ซูมเข้าไปใกล้ๆดูต้นค่ะต้นสโหนเสร็จแล้วต้นสโหนสโหนเอ้ยสโหน อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง นี่นี่คือต้นสโหนค่ะ นี่เห็นว่าพี่น้องนี่ สองต้นนี้คือต้นสโหนนะจ๊ะต้นสโหนจะเป็นลักษณะนี้นะคะอันแต่ว่าอันนี้ประมาณอันนี้ยาอันนี้ต้นสโหน นะคะ
คนนึงมึงเดี๋ยวคุณมาใส่หรอก
นี่ นี่นะ นี่คันมันปลูกเห็ดคันเกิดดีก็สิยับง่ายใส่สวยไปแปลงข้างๆนะพี่น้องแต่ตอนนี้เราเอาแปลงเดียวก่อนแปลงทดลองของเรา กำลังสิงามดินกำลังเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องดินกำลังดำขึ้นแล้ว วังหนึ่งนี่ว่าจะมันหยังล่ะ เบิ่งกับบ่ได้ สำหรับผู้ใดนะคะ <coughs> อยากจะแวะอยากจะมาแวะมาชิมร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวโฆษณาร้านก๋วยเตี๋ยวกัน พี่น้องผู้ใดที่เคยมาปิดวงเปิดวงสาวหน่อยอยู่สนามกีฬา เส้นนี้ล่ะขี่ตรงมาเลยประมาณโลกว่าๆหอดเลยนะคะ แต่ว่าอีก อีกสักห้าหกเดือนข้างหน้าหรืออาจจะเปิด เปิดวงปีหน้าอาจจะได้ชิมเห็ดด้วยเห็ดก็เห็ดจากแปลงนี้นะคะ นี่ ต้นสโนอีกจากเดือนนึงก่อนอีกจากเดือนนึงเขาก็เริ่มใส่เสื้อเห็ดแล้วพี่น้อง อันนี้คือได้แค่เดือนเดียว เพราะสองเดือนก็จะใส่เชื้อเห็ดได้ แต่ว่าเกิดบ่เกิดอีกกรณีหนึ่ง พี่น้องผู้ใดมากินจะได้กินแกงเห็ดแน่นอนค่ะเดี๋ยวนุ่นสิซื้อมา แกงสู้กิน <laughs> นี่นะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งนาพี่น้อง แต่ไปเห็นนานุ่นดอกว่านานุ่นแลเกินไป ออกกล่องลำบาก ได้ลูก ก็เลย บ่อยากออกกล้องปานใด ลากมาหดทางนี้น้ำแน่เด้อ
ฮะ
ลากมาหดทางนี้ถึงมาเนี่ย
ฟังทางไหน
ตั้งพี่
มันก็ปิดนี่มันก็ถึงกันล่ะ
เต ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาอัปเดตอุ้ยเบิ่งลม มื้อนี้ก็มาอัปเดตแปลงสโนแปลงเห็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่ สนใจก็สอบถามนุ่นมาได้นะคะทำยังไงยังไง แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube เหมียวลักขณานะคะขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe พี่น้อง ฝากพี่น้องซอยแชร์ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนในเด้อช่องน้อยๆนะคะ แต่ว่า คลิปกะมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ กะ ผ่อนคลายความเครียดกันไปเด้อพี่น้องบางคลิปก็มีสาระ อุ้ยลมตีมาทางนี้โป่งมาทางนี้แล้วนะ วันนี้เราไปแล้วขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมค่ะไปแล้วบ๊ายบาย